เราจะทดสอบหาลงขุดหัวมันดู กอยกอยว่าอยู่ที่จะหัวใหญ่แค่ไหน
กลอยกลอย ครับวันนี้เราเดินป่าที่ภูผาแดงนะครับ มาเจอ ต้นกลอยหัวนะ
ไหนละหัวมันอยู่ไหนละวะทีนี้ โอ้ย
ดูสินี่
โอ้ย หักจ้อยเขียมค่อยนะ เว้ย
โอ้ยไม่ได้ซ้
เดี๋ยว
จะพิสูจน์ว่าจะมี
งัดมองใหม่ก่อน
เสียม
โอ้
หักละ
โอ้
โอ้โห
โห
โอ้โหหัว
อือนี่เห็นไหม
ว้าวนี่แหละหัวกลอย
นี่ครับ
โอ้หัวกลอยเป็นแบบนี้อื
คอย เบลอเลย
ม อ๋อนี่เหรอแล้วเขาเขาเอาไปทำ
ทำไอ้กอยที่คลุก
อืม
มะพร้าว เขาจะเอาไป
โอ้โหดู
ฝานฝานฝานแล้วไปคั้นคั้นคั้นก่อนแล้วก็
อืม
อ่า
หัวกลอยนะครับ
ขย้ำขย้ำให้น้ำเมาน้ำเบื่อมัน เอา
ำน้ำเบื่อน้ำเมาออก
เมาออกก็
อืม นี่ก็ให้ดูนะครับ
แช่น้ำปูนใส
สำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นเนาะอันนี้เป็นหัวกลอยหัวกลอย
เออแล้วก็ มานึ่ง